เหตุระเบิดรถยนต์ที่บริเวณโรงแรมเซาเทิร์นวิวจังหวัดปัตตานีอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ต้องเลื่อนการพูดคุยสันติสุขในวันที่ 2 กันยายนออกไปหรือไม่เป็นเรื่องที่หลายๆฝ่ายกำลังจับตามองนะคะขณะที่ทางนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเห็นว่าการพูดคุยที่จริงควรที่จะเก็บเป็นความลับเพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มก่อความสงบอื่นๆพยายามจะขัดขวางไม่ให้การพูดคุยสันติสุขเกิดขึ้น ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกวินาทีที่รถของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปากาฮารังจังหวัดปัตตานีบรรทุกระเบิดน้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัมขับเข้ามาจอดหน้าโรงแรมเซาเทิร์นวิวในลักษณะเร่งรีบหลังจากนั้นคนขับซึ่งสวมเสื้อสีขาวและสวมหมวกแก๊ปจะนั่งรถจักรยานยนต์ที่จอดรอแล้วหลบหนีไปก่อนที่เสียงระเบิดจะดังขึ้นซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัว แม้ว่าเสียงระเบิดนั้นจะยังคงดังขึ้นในพื้นที่แต่ว่าหลายคนนั้นก็อยากเห็นกระบวนการพูดคุยสันติสุขเดินหน้าต่อไปแต่อยากให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมมากขึ้นค่ะ แม้จะยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุของการก่อเหตุระเบิดในรถยนต์หน้าโรงแรมเซาเทิร์นวิวจังหวัดปัตตานีเมื่อ 3 วันก่อนผู้ก่อเหตุมีเป้าหมายใดแต่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับผู้บริสุทธิ์และความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจทำให้บางคนกังวลว่าจะส่งผลต่อการเดินหน้าการพูดคุยสันติสุขระหว่างรัฐไทยและกลุ่มมาราปัตตานีในวันที่ 2 กันยายนนี้ โดยเครือข่ายชาวพุทธเพื่อสันติภาพเห็นว่ารัฐไม่ควรเลื่อนกำหนดการพูดคุยสันติสุขเพราะจะทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นแต่ประเด็นของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยและการลดการก่อเหตุกับเป้าหมายอ่อนแอก็ควรหยิบยกขึ้นมาหารือ อย่างไรก็ตามยอมรับว่าความรุนแรงต่อเนื่องในพื้นที่อาจเป็นบรรยากาศที่ไม่เอื้อต่อการพูดคุยสันติสุขมากนัก
เริ่มจะมีการพูดคุยเนี่ยมันก็จะมีเหตุ นะครับพอเริ่มมีการก่อเหตุเนี่ยคนก็จะมองไปว่า เนี่ยขนาดจะคุยแล้วเนี่ยเขายังก่อเหตุอยู่เลย เขามีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเรามาวิเคราะห์เรามาแยกกันให้ดีนะครับเราก็ จะมองว่า มันมีหลายกลุ่มอ่ะที่เห็นด้วยและมีอีกหลายกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับการคุย
ด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเห็นว่าการพูดคุยสันติสุขควรทำในทางลับมากกว่าเปิดเผยเพราะก่อนการพูดคุยสันติสุขก็มักจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นเสมอจากกลุ่มผู้ที่คิดต่างหรือไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยและเห็นว่ารัฐต้องใช้ความอดทนและรอคอยเพื่อให้การพูดคุยบรรลุผลซึ่งอาจต้องใช้เวลานาน
ไปเจรจาอย่างอื่นได้ไหมเงียบๆได้ไหมไม่จำเป็นจะต้องมาแถลงข่าวไม่ต้องมาตั้งโต๊ะไม่อะไรได้ไหมในทางลับผมเห็นหลายประเทศเขาไม่ได้ไม่ต้องออกสื่อก่อนคุณไปตกลงกันให้เรียบร้อย ปาร์ตี้ A ปาร์ตี้ B ปาร์ตี้ C อะไรก็แล้วแต่ให้มันจบก่อนแล้วก็เอาขึ้นมา
การพูดคุยสันติสุขครั้งล่าสุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการหลังการเปิดตัวกลุ่มมาราปัตตานีที่ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2558 โดยกลุ่มมาราปัตตานียื่นข้อเรียกร้อง 3 ข้อ คือขอให้รัฐกำหนดให้การพูดคุยเพื่อสันติสุขเป็นวาระแห่งชาติ ยอมรับองค์กรมาราปัตตานีว่าไม่ใช่กลุ่มที่มีความเห็นต่างจากรัฐ และให้การคุ้มครองทางกฎหมายกับคณะพูดคุยจำนวน 15 คน ขณะที่ฝ่ายไทยเสนอให้สร้างพื้นที่ปลอดภัย เร่งรัดการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทุกภาคส่วน โดยทั้งสองฝ่ายเห็นชอบแต่งตั้งคณะทำงานด้านเทคนิค เพื่อวางกรอบการพูดคุยในหัวข้อต่างๆ และผ่านมาเกือบ1 ปี ก็มีการเปิดเผยจากคณะพูดคุยว่า อาจจะมีการหารือร่วมกันอีกครั้งในวันที่ 2 กันยายนนี้ หลายคนจึงไม่อยากให้เสียงระเบิดที่ดังขึ้นในจังหวัดปัตตานีทำให้กำหนดการเดิมถูกเลื่อนออกไป เดชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS